HDTVONLINE รายการที่จะนำคุณไปพบกับสาระความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีและเทคนิคต่างๆ ส่งตรงถึงบ้านคุณ
สวัสดีครับ พบกับบอยsiamw6 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการหา driver แบบเร่งด่วนให้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณ คุณชิชาลิโตออมรักเอี่ยมแจง ที่ช่วยให้ผมปิ๊งไอเดียในการทำคลิปนี้ครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกให้คลิกขวาที่ My Computer เลือก Manage เลือก Device Manager แล้วเช็คดูครับว่า Driver เราครบหรือไม่ ถ้าไม่ครบมันจะมีรูปอะไรเอ่ยสีเหลืองๆโชว์อยู่ครับ หลังจากที่เช็คแล้วว่า Driver ของเราไม่ครบ เราก็ต้องหา Driver มาติดตั้งให้ครบครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมเลยใช้โปรแกรม Easy Driver Pack ที่ช่วยในการติดตั้ง Driver ครับ อันดับแรกให้ไปดาวน์โหลดไฟล์ Driver เทพ ที่ผมได้เตรียมไว้ให้ในเว็บ tvdet.com ครับ ถ้ายังไม่เคยลง Net Framework 3.5 ก็โหลดมาลงด้วยนะครับ เวลาลงโปรแกรมจะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง ดับเบิลคลิกไฟล์ Driver เทพ กด Next อย่างเดียวเลยครับ ง่ายๆติดตั้งเสร็จแล้วก็กดโค้ดครับ ดับเบิลคลิกที่โปรแกรมหน้าเดสก์ท็อป อ่านสักนิดนึงครับ ตืดๆๆโอเค คลิกให้ถูก Windows ด้วยครับ ถ้าคลิกผิดมันจะขึ้น Error ครับ ให้คลิกที่ Windows 7 เอาของแถมช่องสุดท้ายออกครับ กดโอเค แล้วติ๊กถูกช่องที่เหลือทั้งหมดครับ กด Start เลือก Extract and Install Driver กด Yes เพื่อรีเครื่องครับ หลังจากที่รีเครื่องเสร็จแล้ว ให้ลองไปดู driver ว่าครบหรือยัง อัปเดต driver การ์ดจอสักหน่อย เวลาเล่นจะได้ลื่นๆครับ เข้า Google พิมพ์ ATI พอดีผมใช้ของ ATI อยู่ครับ คลิกที่ลิงก์แรกเลย เครื่องที่จะลงเป็น PC หรือโน้ตบุ๊ก ของผมเป็น PC ก็เลือก Desktop ครับ ตรงจุดนี้จะเป็นตระกูลของการ์ดจอครับ ตรงนี้จะเป็นรุ่น ถ้าเป็นรุ่น 5670 ก็เลือก 5XXX ประมาณนี้ครับ เลือกชนิดของ Windows กดปุ่มเขียวเลย ดาวน์โหลดอันแรกเลยครับ หรือจะดาวน์โหลดทางลัดก็ได้ครับ ดูตระกูลที่ต้องการครับ 5000 ก็อันเดียวกับ 5xxx ครับ ใช้ตระกูลไหนก็โหลดอันนั้นครับ ได้ทั้ง PC และโน้ตบุ๊ก ขนาดไฟล์ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับท่านที่ใช้ค่าย NVIDIA ก็ค้นหาคำว่า NVIDIA ครับ คลิกที่ลิงก์แรกเหมือนเดิม เลือกประเภทการ์ดจอ เลือกซีรีส์ เลือกรุ่น เลือกชนิดของ Windows กดปุ่มเขียวเหมือนเดิม กดดาวน์โหลด วิธีการติดตั้งจะคล้ายๆกันครับ กด Install เลือกภาษาไทย กดถัดไป กดที่รูปติดตั้ง เลือก Express กดถัดไป ยอมรับ ใช่ เสร็จแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ